วัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเรา มีวิธีการทำขนมตาหยาบ ซึ่งเป็นขนมท้องถิ่นพื้นบ้านมาฝากกันค่ะ ขนมตาหยาบเนี่ยรับรองว่าหอมกลิ่นใบเตย กลิ่นอัญชัน และหวานหอมกับไส้มะพร้าวค่ะ จะมีวิธีการทำและส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนั้น ไปชมกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกของการทำขนมตาหยาบ เราจะมาปั่นน้ำใบเตยกันก่อนค่ะ น้ำใบเตยในส่วนผสมเราจะใช้ทั้งหมด 300 ml นะคะ ปั่นไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอปั่นมาสักพักได้ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ และในขั้นตอนถัดมาเราจะมาต้มอัญชันเพื่อนำไปใช้ทำน้ำดอกอัญชันกันค่ะ อัญชันเนี่ยเราจะใช้ในส่วนผสมทั้งหมด 300 ml นะคะ ต้มไปเรื่อยๆ ก็จะเริ่มมีสีของดอกอัญชันออกมานะคะ พอเราต้มมาสักพักแล้วก็จะได้สีเข้มเป็นที่ถูกใจเรียบร้อยแล้ว ก็เท่ากับว่าปิดแก๊สและพอได้เลยค่ะ ขั้นตอนถัดมาเราจะมาผสมแป้งกันค่ะ เราใช้แป้งข้าวเจ้า 1/4 ถ้วยตวง ทั้งหมด 2 ถ้วยนะคะ ตามด้วยแป้งมันสำปะหลัง 1/3 ถ้วยตวง 2 ถ้วยค่ะ แป้งข้าวเหนียว 2 ช้อนโต๊ะ เกลือ 1 ช้อนชา ผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราจะตามด้วยน้ำมันพืช น้ำมันพืชเนี่ยเราใช้ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ถัดมาตามด้วยไข่ไก่ เราใช้ไข่ไก่ 2 ฟองค่ะ และเดี๋ยวเราก็จะตีให้ไข่แตกก่อนนะคะ พอไข่แตกเรียบร้อยแล้ว เราจะใส่น้ำใบเตยลงไปค่ะ น้ำใบเตย 300 ml ค่อยๆทยอยใส่นะคะ ผสมส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ และพอส่วนผสมเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะนำมากรองกันนะคะ และพอเราทำแป้งน้ำใบเตยเสร็จแล้วนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเราจะมาทำแป้งน้ำดอกอัญชันกันค่ะ แป้งข้าวเจ้า 1/4 ถ้วยตวง 2 ถ้วย ตามด้วยแป้งมันสำปะหลัง 1/3 ถ้วยตวง 2 ถ้วยค่ะ ถัดมาตามด้วยแป้งข้าวเหนียว 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เกลือ 1 ช้อนชา และไข่ไก่เบอร์ 2 ทั้งหมด 2 ฟองค่ะ ตามด้วยน้ำมันพืช 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ผสมส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ พอส่วนผสมเริ่มเข้ากันแล้ว เดี๋ยวเราจะตามด้วยน้ำอัญชันค่ะ น้ำอัญชันเราใช้ 300 ml เหมือนกันนะคะ แต่เราจะบีบมะนาวลงไปเล็กน้อย เพื่อให้น้ำอัญชันมีสีม่วงค่ะ และเราก็จะคนน้ำอัญชันกับน้ำมะนาวให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันดีแล้ว ค่อยๆทยอยใส่ลงไปในแป้ง แล้วผสมส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ และพอเสร็จแล้วเราก็จะนำไปกรองกัน1รอบนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเราจะมากวนไส้กันค่ะ น้ำตาลปี๊บ 400 กรัม น้ำเปล่า 100 ml และน้ำตาลทรายแดง 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยเกลือ 1 ช้อนชา และเราจะนำไม้พายมาคนให้น้ำตาลปี๊บเขาแตกตัวออกจากกันนะคะ พอเขาเริ่มแตกตัวออกจากกันแล้ว เดี๋ยวเราจะตามด้วยกะทิทั้งหมด 50 ml นะคะ เราจะคนไปเรื่อยๆ และพอเขาเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะใส่มะพร้าวทึนทึกขูดเส้น 682 กรัมค่ะ แล้วเราก็จะผัดไส้ให้เข้ากันเลยค่ะ ในการผัดไส้เราจะผัดจนน้ำแห้งและผัดจนน้ำตาลเหนียวเลยนะคะ ตอนนี้น้ำตาลของเราก็เริ่มเหนียวแล้ว พอได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ สามารถปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปพักให้เย็นแล้วนำมาห่อไส้กันค่ะ ขั้นตอนถัดมาเราจะมาทำแผ่นแป้งกันค่ะ ในการทำแผ่นแป้งเราจะทาน้ำมันลงไปที่กระทะ ทานิดเดียวนะคะ บางๆค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้ไฟอ่อน เราจะกลิ้งแป้งลงในกระทะ และเราก็จะรอจนกว่าแป้งจะสุกนะคะ เมื่อแป้งกลายเป็นสีเขียวใสๆแล้ว ก็เท่ากับว่าแป้งสุกแล้วค่ะ แบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ และเดี๋ยวเราก็จะนำแป้งที่สุกแล้วไปพักไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะทำไปเรื่อยๆ จนครบตามจำนวนของเราเลยค่ะ ถัดมาเราจะมาทำแป้งสีม่วงดอกอัญชันกันนะคะ แป้งสีม่วงดอกอัญชันของเราอันนี้ที่เป็นสีม่วงก็เพราะว่าเราใส่น้ำมะนาวลงไปเลยทำให้น้ำดอกอัญชันกลายเป็นสีม่วงนะคะ วิธีการทำเหมือนที่ทำแผ่นแป้งใบเตยเลยค่ะ ส่วนสีฟ้าก็เป็นแป้งจากน้ำดอกอัญชันเหมือนกัน แต่ที่เป็นสีฟ้าเพราะว่าเราไม่ได้ผสมมะนาวลงไปนะคะ น้ำดอกอัญชันก็เลยยังคงเป็นสีฟ้าอยู่ ทำเช่นเดียวกันกับแผ่นแป้งใบเตยและแผ่นแป้งน้ำดอกอัญชันสีม่วงเลยค่ะ และในขั้นตอนถัดมาก็ถึงขั้นตอนห่อไส้ของเราแล้วค่ะ วิธีการห่อไส้สามารถดูได้ตามในคลิปเลยนะคะ และเราก็จะห่อจนครบตามจำนวนของเราเลยนะคะ และนี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับขนมตาหยาบขนมพื้นบ้าน หอมทั้งกลิ่นใบเตย กลิ่นอัญชัน และที่สำคัญไส้มะพร้าวอร่อยมากๆค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่สามารถทำขายได้เลยนะคะ จากทางช่องขายดี Channel ของเราค่ะ และยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ